สวัสดีค่ะ มีคำถามหนึ่งนะคะว่าที่เราเคยคุยกันมาแล้วนะคะว่าอายุเท่าไหร่เราถึงไม่ควรใช้ฮอร์โมน replacement therapy นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงงานวิจัยวิจัยหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าการใช้ฮอร์โมนมีความสำคัญมากนะคะ ต่อกระดูกของเรานะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้หญิงที่อายุ 75 ปีขึ้นไปนะคะ โดยการศึกษานี้ตีพิมพ์อยู่ที่วารสาร JAMA นะคะ โดยเขาแบ่งผู้หญิงออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ โดยกลุ่มตัวอย่างที่ใน study นี้คะมีผู้หญิงออกอายุ 75 ปีขึ้นไปนะคะ ทั้งหมด 67 คนนะคะ โดยถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มที่ได้รับฮอร์โมนพร้อมกับวิตามินดีแล้วก็แคลเซียมนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่เขาเรียกว่า placebo นะคะ ก็คือไม่ได้รับฮอร์โมนแต่ว่าได้รับแค่แคลเซียมแล้วก็วิตามินดีนะคะ หลังจากนั้นก็ตรวจติดตามผลอีก 9 เดือนนะคะ พบว่านะคะกลุ่มแรกนะคะที่ได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ แต่ว่าฮอร์โมนที่เขาทำใน study ก็คือเป็นฮอร์โมนโปรเจสตินนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ซึ่งไม่ค่อยปลอดภัยนะคะ แต่ที่ดีก็คือต้องทานเอสโตรเจนนะคะ ก็คือเขาพบว่ากลุ่มที่ได้รับฮอร์โมนโปรเจสตินหรือว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนสังเคราะห์นะคะพบว่ามี bone mineral density นะคะ หรือว่าความแข็งแรงของกระดูกเพิ่มขึ้น 4.3%นะคะเขาดังนั้นนะคะ ใครที่กำลังคิดว่า เอ้ย เราแก่เกินไปที่จะทาน หรือว่าเราอายุเกินไปที่จะทานฮอร์โมนหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ ถ้าเกิดเราใช้ฮอร์โมนที่ถูกต้องค่ะ